ซึ่งภาพที่มันเกิดขึ้นในหัวบางทีคุณอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำเหมือนท่านั่งที่คุณนั่งอยู่ที่บ้านตอนเนี้ยท่านี้ที่คุณนั่งอยู่คุณคิดว่าคุณคิดมาก่อนหรือเปล่าครับผม จริงๆแล้วคุณคิดมาก่อนแต่คุณแค่ไม่รู้ตัวว่าคุณคิดครับผม เพราะทุกอย่างมันต้องเกิดขึ้นข้างในก่อนแล้วมันถึงจะเกิดขึ้นข้างนอก โอเคไหมครับผมความคิดเราจับมันไม่ทันหรอก เพราะว่ามันเร็วมากมันฉุบฉับมันฟุบฟับฟุบฟับ ถ้าผมจำไม่ผิดตัวเลขของมันคือ1/300ถึง400วินาทีตอน1ครั้งความคิดนะครับผมเร็วกว่าเรากะพริบตาครับผมเร็วมาก มันเร็วขนาดนี้จนเราควบคุมมันไม่อยู่ แต่เราก็ไม่จำเป็นต้องควบคุมมันขนาดนั้นเพราะมันเร็วเกินไป เร็วเกินกว่าสติเราจะจับได้ แล้วเราทำยังไงครับผม เราเลย direct มันมากกว่าครับผม direct มันไปในทิศทางที่ เราต้องการให้มันเป็น คือการ direct เนี่ย หรือว่าความคิด direct ความคิดเนี่ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราทำกับน้องๆได้ด้วยหรือว่าคุณพ่อคุณแม่หรือคุณครูอาจจะเรียกว่าเป็นการสอน ซึ่งก่อนที่เราจะสอนเนี่ย ก่อนที่เราจะ redirect เขานะครับผม เราควรจะ connect กับเขาก่อน มันมีแค่2 step เองในการสอน1 connect 2 redirect ความคิดของเขา แต่เรามักจะพลาดนะผมเรามักจะข้าม step 1แล้วเราไป step 2เลยสอนเลย เราไม่ connect กับเขาก่อน เพราะว่าการที่คุณ connect กับเขาก่อนเนี่ย มันจะทำให้ขั้นที่2ง่ายมากครับผมบางทีคุณอาจจะไม่ต้องสอนเขาแต่เขาจะวิ่งมาหาคุณด้วยซ้ำนี่คือวิธีในการสอน เกี่ยวกับความคิดและความรู้สึกของเขาด้วย เพราะเมื่อคุณได้มีโอกาสเข้าไปนั่งในความรู้สึกมองเห็นความคิดของเขานะครับผมจากที่อาจารย์ท่าน เมื่อกี้ท่านไม่ใช่ที่ถามมาครับผมอาจารย์ผู้หญิงเขาได้ถามมาก็คือการแลกเปลี่ยนความคิดอันนั้นเนี่ย พอคุณคุยกับผมตอนนี้หรือคุณฟังผมบรรยายอยู่ตอนเนี้ยคุณบอกว่ามันจริงแต่คุณเชื่อผมหรือเปล่าว่าพอคุณกลับไปที่ โลกของตัวเองหรือว่าชีวิตประจำวันของตัวเองเนี่ย บางทีพฤติกรรมเก่าๆหรือวิธีการเก่าๆที่เราเคยทำมันจะดีดกลับออกมา โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ นี่คือสิ่งที่ เราต้องกลับไปสังเกตในสิ่งที่เราทำมาผม นะครับหมดเวลาแล้ววะ อีกกี่นาทีอ่ะ
ได้อยู่10 นาที
แต่ต้องให้ถามคำถามด้วยปะตอบคำถาม โอเค อ่ะงั้นประมาณนี้ก็ได้เดี๋ยวผมถาม วิธีการสอนทักษะชีวิตก็คือ ใช้กับตัวเองพอใช้กับผมจะสรุปคร่าวๆให้ฟังครับผมใช้กับตัวเองพอคุณใช้กับตัวเองระบบของคุณเนี่ยจะเปลี่ยน เพราะว่าทักษะชีวิตมันคือความคิดอารมณ์แล้วก็พฤติกรรมพอคุณใช้กับตัวเองได้ทุกอย่างที่คุณทำมันก็จะใช่ครับผม แต่ถ้าเกิดที่คุณเป็นมีหน้าที่เป็นคนสอนมีหน้าที่เป็นคนเลี้ยงดูถ้าระบบมันยังไม่ใช่ คุณกำลังถ่ายทอดระบบออกไปเหมือนสไลด์ก่อนหน้านี้ ออกไปยังตัวของลูกหรือว่าของนักเรียนโดยที่คุณไม่รู้ตัวครับผม อย่างที่สองคือการตั้งคำถาม อย่างที่สามจริงๆอาจจะนิดนึงได้สัก5 นาทีครับผมสอนให้เขาจินตนาการให้เป็นนะครับผมถามน้องๆนะครับผมน้องๆจินตนาการเป็นหรือเปล่าทุกคนจะยกมือครับผมจินตนาการเป็นพอผมถามเขาว่า จินตนาการทำยังไง ทุกคนเงียบครับผม มีคนเคยบอกว่ามีคนเคยตอบผมว่า ผมเคยไปสอนน้องๆที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ หลายร้อยเลย อะไรที่ทำให้น้องคิดว่าน้องจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ทักษะชีวิตครับผมโอ้โหฉลาดมากทักษะชีวิตทำยังไงครับผมมีอะไรบ้างในทักษะชีวิตความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นครับผม ผมแบบเฮ้ย mindset นี้หรือคำพูดนี้ผมก็เคยถูกสอนมาตอนเด็กๆนะ ผมก็แซวพวกเขาว่ามันยังใช้ได้อยู่อีกเหรอน้อง มันยังใช้ได้อยู่จริงเหรอพวกเขาก็เริ่มไม่มั่นใจแล้ว ผมก็ต้องบอกเขาว่าจริงๆมันใช้ได้เพราะว่าความพยายามเนี่ยมันทำให้น้องฉลาด มันทำให้น้องเก่งขึ้น แต่ความเก่งหรือความฉลาด มันไม่เคยทำให้น้องพยายามนะ เพราะฉะนั้นความพยายามสำคัญมาก และถ้าเกิดความพยายามสำคัญขนาดนี้ ถ้าน้องเป็นพ่อแม่แล้วพี่เป็นลูกของพวกน้องเนี่ย พี่รู้แล้วว่าความพยายามสำคัญมาก แล้วพี่อยากจะมีความพยายามด้วย สอนพี่หน่อยว่าพี่จะฝึกให้ตัวเองมีความพยายามทำยังไง สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ขาดหายไป ถูกไหมครับผม เราสอนอะไรเท่านั้นว่ามันสำคัญแต่เราไม่สอน how to ว่าต้องทำยังไง เพื่อ achieve อะไรที่คุณบอกกับเขา มันไม่ใช่ how to ที่ว่าก็บอกให้เขาไปอ่านหนังสือแล้วไงไม่รู้ให้เดินมาถาม ก็บอกให้ไม่เข้าใจก็ต้องถามเรียนแล้วก็ต้องจดจดแล้วก็ต้องทวน อันนั้นไม่ใช่ how to ครับ how to คือคุณต้องรู้ว่าอะไรที่ทำให้เขาเรียนไม่ได้ อะไรที่ทำให้เขาไม่เข้าใจ อะไรคือวิธีการเรียนรู้หรือว่า learning style ของพวกเขา เพราะสิ่งเหล่านี้ถูกปลดล็อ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 กไป ช่องทางในการเรียนรู้มันจะถูกเปิดออกแล้วการเรียนมันจะวุ่น เข้ามาในชีวิตของพวกเขาอะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันขาดหายไปนะ ในการสอนทักษะชีวิตในการเข้าใจตัวเองครับผม โอเค
เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงคำถาม
อ๋อแป๊บนึงผมลืมไปผมข้ามวิธีการจินตนาการ
เอาเลยค่ะ
การจินตนาการเนี่ยน้องๆทำด้วยกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราเรียนรู้วิธีการจินตนาการซึ่งมันมีหลักการของมันการจินตนาการคืออะไรการเห็นภาพจินตนาการงั้นอาจารย์ที่ฟังอยู่ครับผมลองทำตามผมดูนะครับผมรู้จัก ต้นมะพร้าวปะ รู้จักเหรอเคยเห็นใช่ปะ ถ้าบอกให้จินตนาการต้นมะพร้าวตอนนี้ทำได้ไหมครับผม จินตนาการเลยครับผมต้นมะพร้าวตอนนี้ ต้นมะพร้าวของพวกคุณอยู่ที่ไหนครับผม อยู่ข้างถนน อยู่บนทราย อยู่กลางอากาศ อยู่ตรงไหนก็แล้วแต่ อยู่ทะเล จินตนาการเห็นภาพมันให้ชัดครับผม ถ้ามันยังไม่ชัดทำให้มันชัดขึ้นอีก ถ้ามันยังเป็นขาวดำเปลี่ยนให้มันเป็นภาพสีครับผม เสร็จปะเสร็จปะเสร็จปะ หลังจากนั้นมองไปที่บนต้นมะพร้าวนั้นครับผม ต้นมะพร้าวเนี่ยเป็นต้นมะพร้าวที่วิเศษมาก เพราะมันไม่ได้ออกลูกมาเป็นลูกมะพร้าวครับผม พอไหมพอไหมพอไหม มันออกลูกมาเป็น ตู้เย็นครับผม เห็นได้ไหมเห็นไหมนะ เห็นในจินตนาการได้ไหมครับผม หลังจากนั้น ตู้เย็นของคุณสีอะไรครับผม โอเค whatever แบบจะสีอะไรก็ตามครับผม ลองเปิดตู้เย็นออกมาดูหน่อยครับในจินตนาการ อะไรอยู่ในตู้เย็นครับผม อย่าบอกว่ามะพร้าวนะครับผม ผมอุตส่าห์หนีมะพร้าวมาแล้ว อย่าบอกว่ามะพร้าว โอเค โอเค จะเป็นอะไรก็ได้ข้างในครับผม เป็นผลไม้หรือเป็นสิ่งของ ตอนคุณเปิดออกมาคุณได้ไอเย็นๆของตู้เย็นนั้นไหมครับ คุณทำได้ครับผม ถ้ามันเป็นมะม่วง หรือว่าเป็นมะพร้าว คุณหยิบมันออกมา ลองซดน้ำมันดูหรือลองชิมเนื้อมันดู คุณสามารถลิ้มรสแล้วก็ได้กลิ่นในสิ่งที่คุณกำลังชิมอยู่ตอนนี้ได้หรือเปล่า อันนี้แหละครับผม ลืมตากลับมาแล้วสำหรับคนที่หลับตาอยู่ครับผม อันนี้เรียกว่าการจินตนาการ คุณใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 เพื่อการจินตนาการไม่ใช่แค่การเห็นภาพ แล้วถ้าคุณเข้าใจหลักการและวิธีการจินตนาการแบบนี้นะครับผม คุณวีฟสิ่งนี้เข้าไปในบทเรียนที่คุณสอน ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษเลขหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ย มันจะ embedded หรือว่ามันจะฝังความรู้เข้าไปในความทรงจำได้อย่างมีประสิทธิภาพมาก ๆ เลยนะครับผม เขาเลยบอกว่าการจินตนาการสำคัญกว่าการเรียนรู้ เพราะทุก ๆ ความรู้เนี่ย มันมาจากการจินตนาการทั้งสิ้น เพราะว่าบทเรียนหรือว่า lessons เกิด internal การสอนคืออยู่ external นะครับผม